ระวังผู้เล่นสายฟรีห้ามทำสิ่งนี้ไม่งั้น ID พัง
闇魔法、闇まとい、無明切り、うりゃ。
ก็เป็นระยะเวลา 1-2 วันที่ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับตัวเกม Black Clover ที่ได้ทำการเปิดในเซิร์ฟเวอร์ของ Japan และก็ Korea ส่วนตัวของผมนะครับเล่นในเซิร์ฟเวอร์ของ Japan นะฮะซึ่งใน part นี้นะครับอย่างที่ผมได้ทำการเกริ่นไปต้นคลิปนะฮะเกี่ยวกับสิ่งที่ควรระวังนะครับเพราะว่าทางตัวเกมครับมีระบบที่มีชื่อว่าการเลื่อนขั้นของการ์ดเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนการ์ดระดับ SR ให้เป็น SSR เป็น UR แล้วก็เป็น LR ได้ ซึ่งการเลื่อนขั้นการ์ดแต่ละครั้งนะครับ ถ้าเราเลื่อนขั้นพลาดหรือว่าเราเผลอใช้ทรัพยากรที่ผิดวิธีขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ บอกเลยว่าแทบจะต้องเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมด เพราะว่าทรัพยากรในส่วนพวกนี้หายากมากๆ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ขอฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่ควรระวังเป็นอันดับสำคัญกันหน่อยละกันนะครับนั่นก็คือการเลื่อนขั้นของตัวละครเว้ยทุกคน คือตัวละครของเราครับมีหลากหลายตัวละครก็จริง เพื่อนๆสามารถเลื่อนขั้นตัวละครได้แบบตามความพึงพอใจเลย เพื่อนๆอยากเลื่อนขั้นตัวละครอะไร อยากจะอัพตัวละครอะไร เพื่อนๆสามารถอัพได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เพื่อนๆก็ต้องมาคิดวิเคราะห์ก่อนนะว่าเพื่อนๆจะทำการขึ้นตัวละครตัวนั้นให้เป็นระดับอะไร เพราะทางตัวเกมครับเราสามารถนำตัวละครลงทีมได้สูงสุด 4 ตัวละคร แต่ละตัวละครครับก็จะมีธาตุที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำแต่ถ้า meta แนะนำในปัจจุบันนะครับก็จะเป็นของหัวหน้าแสงนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันถ้าเป็น meta ปัจจุบันนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัว support โนหนึ่งเลย แล้วก็เอามาเล่น combo กับหัวหน้ายามินะฮะก็จะเป็น combo ได้แล้วก็จะเป็นยูโนะแล้วก็แอสตาอีกตัวหนึ่งก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะไปเล่นในเซตอื่นก็สามารถทำได้ครับอันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเล่น combo ทีมในรูปแบบไหน การเลื่อนขั้นตัวละครครับเพื่อนๆสามารถเลื่อนได้แทบจะทุกตัวละครเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครระดับ SR ที่ตัวเกมทำการแจก เพราะทางตัวเกมครับจะทำการดำเนินเนื้อเรื่องตามอนิเมะแบบเป๊ะๆสำหรับใครที่ดูอนิเมะจะบอกได้เลยว่าเหมือนกันมากนะฮะก็ใครจะ challenge ตัวเองโดยการเล่นตัวละครตามอนิเมะเลยก็ได้แน่ก็ลอง challenge กันดูเนาะซึ่งวิธีการเลื่อนขั้นตัวละครนะครับก็คือการที่เราเอาหินเว้ยเนี่ยไอหินพวกนี้ครับมาทำการเติมใบ clover 4แฉกให้มันเต็ม ถ้าเต็ม4แฉกครับเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนขั้นเป็นระดับ UR ได้ ยิ่งเลเวลการเลื่อนขั้นสูงครับก็จะสามารถเพิ่มเลเวลของตัวละครไปได้นะครับก็คือ UR จะตันอยู่ที่เลเวล 80 ส่วน LR มันจะปลดจนถึงจาก 80 จนถึง 100 นะครับ อันนี้คือการเพิ่มเลเวลของตัวละครของเราสำหรับใครที่ยังไม่ถึงก็จะเป็นประมาณ 60 ในช่วงแรก วิธีการใส่ครับก็คือคุณต้องทำการนำหินเนี่ยมาใส่นะครับ ซึ่งไอเหรียญ clover มันมีหลายแบบครับ เป็นแบบอันที่แบบ 3 แฉกอันนี้ก็ได้ครับ หรือว่าเอาแบบของตัวละครโดยเฉพาะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่แนะนำให้ใช้ของตัวละครโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่า ของตัวละครโดยเฉพาะเนี่ยมันมีเงื่อนไขที่ต้องใช้ในการปลดเลื่อนขั้นในอีกแบบหนึ่งด้วยเหมือนกันในกรณีที่เราจะเลื่อนจาก UR เป็น LR นะครับแล้วก็จะไปใช้ของตัวละครอื่นอันนี้ก็ไม่แนะนำแล้วกันถ้าจะใช้ของตัวละครอื่นจริงๆเพื่อนๆก็ต้องมาดูกันก่อนว่าตัวละครที่เพื่อนๆจะเอามาใช้เนี่ยเป็นตัวละครที่เพื่อนๆจะปั้นต่อไปหรือเปล่าถ้าคิดว่าตัวละครระดับ SSR ตัวนั้น เพื่อนๆไม่คิดที่จะปั้นแน่นอนก็สามารถเอามาใช้ได้เลยแต่ถ้าคิดว่าจะปั้น ก็ไม่แนะนำให้เอาใช้นะครับซึ่งระดับ SSR ก็มีเนาะระดับพวก SR ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็ใช้วิธีเดียวกันเลยเศษเหมือนกันก็สามารถเลื่อนขั้นให้เป็นระดับที่สูงขึ้นได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเลื่อนขั้นให้เพื่อนๆดูเนาะแล้วผมก็ลองใส่ไปอันนี้ก็จะเป็นการเลื่อนขั้นนะครับเห็นไหมก็ cover 4แฉกเต็มแล้วนะครับเห็นไหมเต็มช่องไประดับ SR ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มเลเวลนะครับพอเพิ่มเลเวลปุ๊บคุณก็สามารถ ทะลวงระดับขึ้นไปอีกได้นะครับเห็นไหมเงื่อนไขการทะลวงระดับเป็นระดับ SSR มันต้องใช้เศษของตัวละครของมันโดยเฉพาะหรือว่าจะเป็นเศษเฉพาะแบบนี้ก็ได้ครับในกรณีที่คุณไม่มีเศษตัวละครตัวนั้นครับใช้เศษเนี้ยในการชดเชยระดับ SR ยังพอหาเศษนี้ได้ง่ายนะเว้ยแต่ระดับ SSR เศษนี้หาโคตรยากเงื่อนไขต่อไปครับคือเลเวลเต็มคุณก็สามารถทะลวงไประดับ SSR ได้อันนี้คือวิธีการเลื่อนขั้นนะครับระดับ SSR ก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันในการเลื่อนขั้นไประดับ UR ส่วนใหญ่หลายๆคนเขาพลาดครับเพราะว่าเขาเอาเศษตัวละครที่ใช้งานมายัดไปก่อนเช่นหัวหน้ายามิอย่างเงี้ยปุ๊บโอ้ยเอาเศษไปใช้เลยปุ๊บโอ้ยใส่ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอัพปุ๊บพอการทะลวงขั้นต่อไปเอ้าต้องใช้เศษตัวละครหัวหน้ายามิอีกจะไปหาจากไหนดีเอายังไงดีจะหาจากไหนซึ่งบอกครับว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างใจดีกับผู้เล่นมากๆเลยก็คือการทำค่าความสัมพันธ์การทำค่าความสัมพันธ์ในที่นี้ครับก็คือการนำตัวละครของเราเนี่ยไปลงเล่นด้วยกัน แล้วจะได้ค่าความสัมพันธ์หรือว่าค่าหัวใจขึ้นมาไว้ทุกคนยิ่งค่าหัวใจสูงขึ้นครับคุณก็จะสามารถได้รับเศษตัวละครเพิ่มมากขึ้นและคุณเห็นในนี้ไหมนี่ใบ cover 3แฉกอันนี้ดีมากๆครับแจกฟรีนะครับทุกคนถ้าใครอยากได้เพิ่มก็พยายามสุ่มให้ได้ตัวละครระดับ SSR เยอะๆนะฮะแล้วก็ไปทำค่าความสัมพันธ์ในนี้ให้ได้ครับคุณก็สามารถเลือกปั้นได้ก็จะไล่ลงไปจนเต็มนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเหลือๆส่วนใหญ่เขาจะดันมาถึงแค่เลเวล10ก็พอครับเพราะว่าได้ชุดแฟชั่นด้วยแล้วก็ได้เศษมาอัพที่เหลือก็จะเป็นเพชรละส่วนใหญ่ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับอันนี้วิธีการหาเศษของตัวละครเฉพาะแล้วก็เศษชดเชยนะครับและสิ่งสำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมบอกไปนะฮะก็คือหินในการเลื่อนขั้นไอ้แบบนี้นะครับแต่เป็นระดับ SSR สามารถหาได้จากไหนกันบ้างนั่นก็คือการทำภารกิจในโซนพวกนี้ครับนี่เห็นไหมทุกคนนี่ก็จะมีให้เรานะครับก็คือการที่เพื่อนๆเคลียร์ความสำเร็จในพวกนี้ให้ได้แล้วก็ไอ้พวกเศษชดเชยพวกนี้เราก็จะสามารถได้รับเช่นเดียวกันนะคือทางตัวเกมมันแจกเยอะก็จริงเว้ยแต่ถ้าใครแบบว่าเผลอเอาไปอัพแล้วแล้วก็จะทำงานเล่นใน ID เดิมอ่ะผมบอกว่ามันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับถ้าจะให้ดีผมมองว่าเริ่มเล่นใหม่ก็ได้เพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดได้ไม่นานเนาะยังไงเราก็เริ่มเล่นใหม่ทันบางทีเราอาจจะรู้แล้วว่าเราผิดพลาดตรงไหนหรือว่าเราอดฟาร์มตรงไหนไปคุณก็สามารถมา reset หลายๆอย่างเริ่มใหม่ก็สามารถปั้นในส่วนนั้นทันแน่นอนนะครับถ้าใครพลาดไปก็เริ่มใหม่ไม่สายเพราะว่าผมก็เริ่มใหม่เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็การลงพวก dungeon ต่างๆภายในเกมก็เช่นเดียวกันนะทุกคนเพราะว่า dungeon ต่างๆภายในเกมครับมันก็จะมีโอกาส drop เช่นเดียวกันเนาะขึ้นอยู่กับระดับที่เราลงไปนะครับมันจะมี dungeon เฉพาะที่เราสามารถฟาร์มได้อันนี้จะเป็นพวกประดับอุปกรณ์อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราได้ใช้แน่นอน ส่วนใหญ่ที่เราโฟกัสก็จะเป็นหินในการเลื่อนขั้นเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับถ้าใครพลาดไปก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคอย่างต่อมาครับที่คุณควรระวังนั่นก็คือการอัพตัวละครที่กระจัดกระจายมากจนเกินไปก่อนที่เราจะเล่นเกมนี้ครับทุกคนทราบกันดีว่าตัวละครเนี่ยมันวางได้สูงสุด4ตัวละครอยู่แล้วเพื่อนๆก็ต้องมาทำการล็อกหัวเลยว่าเพื่อนๆจะปั้นตัวละครอะไรกันบ้างเอาเป็นแบบทีมหลักของเพื่อนๆเลยนะฮะเพื่อที่เราจะได้ยัด EP ให้พอเหมาะและก็เหมาะสมกับตัวละครเพราะว่า EP ที่เราต้องใช้อ่ะมันใช้เยอะมากๆนะครับเช่นถ้าผมต้องการเล่นยูโนะนะครับผมก็จะเลือกเซตยูโนะไว้เป็นหลักเลยก็อัพเลเวลไปเราจะไม่อัพสูงมากนะครับเราจะอัพเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ20นะครับควบคู่กับหัวหน้ายามิเพราะว่าเดี๋ยวนี้จะเป็น main หลักของผม ตอนนี้เอามาเล่น combo ได้ซึ่งอีก2ตัวละครผมต้องหาตัว support แล้วก็ตัวแอสตาที่เป็นร่างระดับ SSR มาเสริมทีมอันนี้คือทีมที่ผมอยากจะทำจริงๆนะครับก็อัพเฉลี่ยประมาณนี้ อย่าไปอัพฉีกมากจนเกินไปนะครับส่วน skill จะแนะนำว่าโถมกับตัวละครหลักไปก่อนนะครับ เช่นเราจะใช้หัวหน้ายามิเป็นตัวหลักนะฮะคุณก็อัพ skill เป็นเลเวล2ไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งทะลวงไปเลเวล3นะครับเพราะการที่เราจะขึ้นเลเวล3ได้นะฮะคุณจะต้อง ใช้วัตถุดิบพวกนี้ด้วยนะฮะซึ่งพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับพยายามอัพเฉลี่ยประมาณนี้ก่อนให้พอผ่านด่านไปได้เรื่อยๆถ้าผ่านด่านไม่ไหวหรือว่าติดด่านอะไรก็แค่มาทำการปรับของสวมใส่ต่างๆและแม้กระทั่งการจัดอุปกรณ์สวมใส่แบบนี้ จะทำให้ตัวละครเราได้ status เพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีพวกเอฟเฟกต์ ชุดเซตไปในตัวด้วยนะครับก็เรามาปรับนี้ไปก่อนเราจะไม่รีบโถมตัวใดตัวหนึ่งจนเกินไปนะ ข้อเสียของการรีบโถมตัวใดตัวหนึ่งเกินไปคือตัวนั้นมันเก่งก็จริงครับแต่เล่นในระยะยาวมันค่อนข้างยากครับเพราะว่าทีมมันต้องพึ่งกัน4ตัวละคร อีกตัวละครหนึ่งควรหา support มาเดี๋ยวผมก็ค่อยๆสุ่มกันไปนะครับเดี๋ยวอนาคตน่าจะได้แล้วก็เพชรภายในเกมนะครับแนะนำว่าเก็บไว้ให้ดีที่สุดอย่าเพิ่งเอาไปสุ่มกาชานะเพราะว่าตัวละครที่มาตอนเนี้ยมันยังไม่ได้มาทั้งหมดนะครับทุกคน มันยังไม่ได้มาทั้งหมดก็เก็บไว้รอตัวละครที่เราจะได้ใช้งานจริงๆแล้วก็ค่อยทำการสุ่มตอนนั้นน่าจะคุ้มค่าที่สุดพลังงานก็จะมีให้เราลงอยู่แล้วเราใช้ตัวละครที่เรามีณปัจจุบันที่เราสุ่มได้ในช่วงแรกก็ช่วยให้เราผ่านด่านเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่ผู้เล่นสายฟรีไม่ควรทำนะครับหรือว่าควรระวังกันไว้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยไม่มากก็น้อยเนาะผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ